ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจฉตุ สพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลัง เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่บรรดาท่านธนบดีทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายได้มาแสวงบุญถวายเทียนพรรษาพระอาบน้ำฝนเป็นต้น ในนามวัดใหม่สัมมาชัญญาวาสคลองสามวาขออนุโมทนาบุญสาธุการ กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดถึงกุศลคุณความดีทุกประการ ที่ลูกหลานทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไป จงได้รวมกันเป็นตบะพระวปัจจัยให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขะโภคะภละปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดอันประกอบชอบด้วยธรรมขอให้ความปรารถนานั้นๆจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จได้ทุกเมื่อตลอดกาลละนานเทอญ